การเดินทางในครั้งนี้ผมได้ขี่มอเตอร์ไซค์เวฟ 110i จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ระยะทางอีกประมาณ 400 กิโล
ยิ่งทำให้ถนนลื่นเลยต้องระมัดระวังในการขับขี่มากขึ้นหลายเท่า ใครจะคิดว่าในสถานที่แห่งนี้ไม่มีไฟฟ้า ก็สู่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเป็นที่เรียบร้อย จุดพักต่อไปก็คือดอยกิ่วลมสมัยสงครามโลกครั้งที่สองและเป็นจุดสำคัญอีกหนึ่งที่ที่ไม่ว่าใครที่มาบ้านรักไทยแล้วจะต้องแวะจอดถ่ายรูปกับป้ายนี้ อาหารบางอย่างก็ไม่เหมือนกับบ้านเราสักทีเดียว
พอเวลา 2 ทุ่มนะก็หิวอีก
ประสบการณ์ในครั้งนี้ทำให้เรานึกถึงคุณค่าและการหาความสุขอย่างแท้จริง ผมออกเดินทางอีกครั้งในเช้าวันใหม่ มุ่งสู่อีกสถานที่หนึ่งที่ห่างจากบ้านรักไทยไม่ไกลนักแค่ 20 กิโลเอง ปางอุ๋ง อีกสถานที่หนึ่งที่เป็นจุดสำคัญไม่แพ้บ้านรักไทย สถานที่ที่เงียบสงบรายล้อมไปด้วยต้นสนมากมาย หลายๆคนแนะนำให้ผมมาสถานที่แห่งนี้ และคอยย้ำเตือนผมเสมอว่าห้ามพลาดเด็ดขาด ซึ่งผมเองก็ยังไม่เคยหาข้อมูลกับสถานที่แห่งนี้มาก่อน ผมคิดแค่เพียงจุดหมายของทริปนี้ก็คือบ้านรักไทยเท่านั้น แต่เมื่อได้ลองมาสัมผัสที่นี่บรรยากาศเปลี่ยนไปจากบ้านรักไทยอย่างสิ้นเชิง มีความวุ่นวายและมาอยู่กับธรรมชาติอย่างแท้จริง วันนี้ได้มีโอกาสมานอนพักผ่อนเก็บบรรยากาศที่นี่ ผู้คนที่นี่ไม่ค่อยวุ่นวายมากนัก ผมมาถึงสถานที่แห่งนี้ตั้งแต่ 9 โมงเช้า จนเจ้าหน้าที่อุทยานสงสัยและแปลกใจว่าทำไมเราสองคนถึงรีบมาที่นี่นัก เพราะปกติแล้วผู้คนมักจะเริ่มมาตอนบ่ายๆหรือไม่ก็ตอนเย็น ผมให้เหตุผลไปว่าอยากเก็บบรรยากาศดีๆแบบนี้เอาไว้นานๆเท่าที่จะทำได้ เพราะพรุ่งนี้ตื่นเช้ามาพวกเราต้องรีบเดินทางกลับสุราษฎร์ธานีภาคใต้บ้านเรานั่นเอง
แถวนี้เขาเรียกว่าชนเผ่าอะไรครับ
ไทยใหญ่ค่ะ
ไทยใหญ่ครับ
ไทยใหญ่
อ๋อ
มีปะโอ มีไทยใหญ่ มีกะเหรี่ยง
กะเหรี่ยงด้วย อ๋อ กะเหรี่ยงอะไรครับกะเหรี่ยงคอใหญ่เหรอ
กะเหรี่ยงแหลม ไม่ใช่กะเหรี่ยงคอยาว กะเหรี่ยงธรรมดานี่แหละ
อ๋อเอาแสดงว่ามีหลายกะเหรี่ยงใช่ไหมครับ
มีกะเหรี่ยงได้มีอยู่สองบ้านนะคะ มีหน้าหมู่บ้านดังเข้ามาบ้านนงปลาร้านั่นแหละเป็นกะเหรี่ยง
อืม
อ๋อ ไทยใหญ่กับกะเหรี่ยง
มีพ่อ มี
อ๋อ หมู่บ้านแถวนี้ครับ
เขาเรียกปางอู
บาง
เมื่อก่อนได้เขาเรียกปางอูตอนนี้เขาเรียกรวมไทย
อืม
อ๋อ
รวมไทย
เปลี่ยนจากปางอุ๋งเป็นรวมไทย
หลังจากพูดคุยสอบถามชาวบ้านบริเวณนี้ ผมก็ได้รู้ว่าก่อนที่นี่จะมีชื่อหมู่บ้านรวมไทย ก่อนหน้านี้ก็ชื่อหมู่บ้านปางอุ๋งตามอุทยานปางอุ๋งเลยครับ ซึ่งเมื่อผ่านไปหลายปี ชาวบ้านก็เปลี่ยนชื่อรวมไทย หมู่บ้านที่นี้มีชาวไทยใหญ่และชาวกะเหรี่ยง ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นชาวไทยใหญ่ซะมากกว่า มีแค่ชาวกะเหรี่ยงแค่2ครัวเรือนเท่านั้น หลังจากพูดคุยกับชาวบ้านเสร็จ ผมก็ได้กลับมาที่อุทยานปางอุ๋งเพื่อเสพบรรยากาศสถานที่แห่งนี้ต่อ มีจุดเช็คอินและมุมถ่ายรูปสวยๆมากมาย ซึ่งผมเองก็ชอบมุมบนสะพานมาก ให้บรรยากาศคล้ายกับอยู่ต่างประเทศ อ่างน้ำสีเขียว และเสียงลมพัดผ่าน เสียงปลาแหวกว่ายอยู่ในแม่น้ำ และพระเอกของเราก็คือเจ้าหงส์น้อย2ตัว ถ้าไปหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตแล้ว เจ้า2ตัวนี้ก็โด่งดังไม่น้อย ใครที่มาที่นี่ก็ต้องถ่ายภาพเก็บไว้ เหมือนเป็นแลนด์มาร์คสำคัญอีกที่หนึ่งเลยที่ไม่ควรพลาด และยังมีล่องเรือชมบรรยากาศกลางแม่น้ำซึ่งให้อารมณ์คล้ายๆกับบ้านรักไทยอีกด้วย เมื่อผ่านไปสักพักผู้คนก็เริ่มหลั่งไหลกันเข้ามา แต่ทุกคนก็ให้ความร่วมมือและให้เกียรติสถานที่แห่งนี้ ซึ่งนั้นก็คือการงดใช้เสียงดังที่เกินความจำเป็น ซึ่งเป็นอะไรที่ผมประทับใจมาก ที่พวกคนที่นี่ให้ความสำคัญกับสถานที่แห่งนี้ เช้าอีกวันผมก็เตรียมตัวเก็บข้าวของเพื่อเดินทางกลับภูมิลำเนาต่อที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งระยะทางจากปางอุ๋งแม่ฮ่องสอนไปถึงสุราษฎร์นั้นก็ระยะทางประมาณ 1,500 กิโลเมตรเลยทีเดียว